สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไปดูสภาพในร้านกันนะครับ วันนี้มาติดไฟสว่างมาก แล้วก็ลูกค้าเยอะมากนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีทุกคน คิดถึงกันมากทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม คิดหลายวันนะไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้มีโอกาสนิดนึง มีเวลานิดนึงครับผม ทำอาหารเรียบร้อยทุกอย่าง ลูกค้ายังเต็มร้านอยู่นะครับ โอเคครับผม เราไปดูในร้านกันนะครับ สภาพเป็นไง โอเค โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับทุกคน หน้าตาอย่างนี้นะครับ ลูกค้าเราเยอะมากครับผม อย่างนี้อาหารไม่อร่อยไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับผมนะ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ที่จอดรถไม่พอครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพในร้านเต็มทุกโต๊ะเลยครับผม ไม่มีโต๊ะว่างแล้วนะครับ โอเคครับ ร้านอยู่ติดถนนนะครับ ร้านอยู่ติดถนนครับผม แถวรามอินทราครับผม เข้ามาถนนคูบอนนะครับ นี่นะครับ กุ้งเผาครับผม กุ้งเผา 3 โลครับผม สั่งไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกรอบนึง หน้าตาสวยงามไหมครับ สวยงามไหมครับ มีหอยหวานเผาด้วยใช่ไหมครับพี่ โอเค คนเผาวิสามคนเนี่ยไม่ทันเลยครับ ลูกค้าเราเลย อู้ เยอะมากนะครับ วันนี้นะครับ ดูสภาพในร้านเป็นไงพ่องนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ กุ้งก็ใกล้หมด ปลาเก๋าใกล้หมด ปลากระพงก็ใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้ ครับผม วันนี้มีโอกาสดีมากนะครับ ได้มีคลิปนิดนึง เอาให้พี่น้องทุกท่านมาดูด้วยกัน มาชมนะครับผม วันนี้พาไปชมกุ้งเผากันนะครับ โลนึงออกไปแล้วครับผม เหลืออีก 2 โลนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผม โอ้โห นี่ครึ่งโลนี่ เอาสดๆ เป็นๆ เลยครับผม เอามาจากบ่อแล้วก็ไม่ต้องนอกนะครับ ไม่ต้องนอกไว้เลยครับผม ลูกค้าสั่งครั้งไหนก็เอาสดทุกครั้งครับ นี่นะครับ วันนี้ก็รถน่าจะติดนิดนึงครับผม โอเคนะครับ วันนี้มีโอกาสมีเวลาดีๆ นะครับ นี่หน้าร้านครับผม นี่หน้าร้านอยู่นี่นะครับ กุ้งเผาอยุธยาครับผม นี่ครับ กุ้งเป็นๆ ครับผม เอาออกมาแล้วก็เผาเลยครับ